สวัสดีทุกคนนะ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่channel ของ V3 World กันอีกแล้ว คลิปนี้เราจะมาสอนทุกคนเปลี่ยนวันเดือนปีเกิดบน เฟสบุ๊ค 2022 นะทุกคน หรือว่าตั้งวันเดือนปีเกิดบน เฟสบุ๊ค 2022 อัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวิธีการจะเป็นอย่างไร ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe และก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้กับช่อง V3 World ด้วยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ก็ก่อนอื่นนะทุกคน ทุกคนจะเห็นคำว่าเมนูตรงมุมขวาด้านล่างนะทุกคน ทุกคนก็สามารถคลิกตรงคำว่าเมนูได้เลย โอเค ทุกคนเมื่อคลิกมาตรงเมนูแล้วนะทุกคน ทุกคนจะเห็นคำว่าดูโปรไฟล์ของคุณนะ ก็สามารถคลิกตรงคำว่าดูโปรไฟล์ของคุณไปได้เลย จะอยู่ตรงนี้นะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราขึ้นลูกศรเอาไว้ให้นะทุกคน ก็คลิกดูโปรไฟล์ของคุณไปได้เลย ซึ่งพอเราคลิกดูโปรไฟล์ของคุณมาแล้วจะเจอคำว่าแก้ไขรายละเอียดสาธารณะนะทุกคน ก็จะเป็นปุ่มสีฟ้าๆนะทุกคน ซึ่งทุกคนสามารถคลิกตรงคำว่าแก้ไขรายละเอียดสาธารณะไปได้เลยทุกคนก็คลิกไปเลย ซึ่งพอเราคลิกปุ่มสีฟ้าๆมาแล้วทุกคนก็ให้เราเลื่อนไปด้านล่างสุดเลยนะทุกคน เราเลื่อนมาด้านล่างสุดเลยนะทุกคน ทุกคนจะเห็นคำว่าแก้ไขข้อมูลเกี่ยวกับของคุณนะทุกคน ทุกคนจะเห็นคำว่าแก้ไขข้อมูลเกี่ยวกับของคุณนะทุกคน ก็สามารถคลิกแก้ไขข้อมูลเกี่ยวกับของคุณได้เลยนะทุกคนก็คลิกไปเลย ซึ่งพอเราคลิกเข้ามาแล้วทุกคน ทุกคนจะเจอหัวข้อใหญ่ว่าเกี่ยวกับนะทุกคน ก็ให้ทุกคนเลื่อนไปเลยนะทุกคน เลื่อนไปจนเจอคำว่าข้อมูลพื้นฐานนะทุกคน ก็จะมีเพศของเราแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะทุกคน ทุกคนสามารถเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะทุกคน แต่ว่าให้ทุกคนคลิกตรงคำว่าแก้ไขใช่ไหม เพราะว่าวันนี้เราจะมาสอนเปลี่ยนวันเดือนปีเกิดถูกต้องไหมทุกคน ทุกคนสามารถคลิกตรงคำว่าแก้ไขได้เลยนะทุกคน คลิกไปเลยตรงคำว่าแก้ไขนะทุกคน โอเคทุกคน เมื่อทุกคนคลิกมาแล้วนะทุกคน ทุกคนจะเห็นคำว่าวันเกิดใช่ไหม ก็ทุกคนสามารถเลือกเปลี่ยนวันเกิดได้เลยนะทุกคน จะเป็นวันอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะทุกคน ทุกคนสามารถเปลี่ยนวันเดือนปีเกิดได้ตามใจชอบเลยนะทุกคน ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับการเปลี่ยนวันเดือนปีเกิดบน เฟสบุ๊ค 2022 อัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะทุกคน ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับการเปลี่ยนวันเดือนปีเกิด ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe และก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้กับ V3 World ด้วยนะทุกคน ก็ V3 World จะได้ถึง 2,000 Subscribe เร็วๆนะทุกคน วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอใหม่คลิปหน้านะทุกคน